อะไรอ่ะ อะไรก็นวดเฉยๆไงแล้วจะมาจับอะไร แล้วจะมาจับอะไร เดี๋ยวดูนี่ เออ นะ ก็จะจับเหมือนกันนะ เดี๋ยวเจอกัน ก็คนชลบุรีเหมือนกันนะ จะมาขู่แบบเนี้ย พูดนักเลงกว่านี้นะ เออรู้ว่ามันนักเลงเหมือนกันมาเจอดิ
กล้องมันไม่ปกติ
เดี๋ยวเจอแต่คุณอ่ะร้านนวดเพื่อสุขภาพเข้าใจไหม
ห้ามค้าประเพณีใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ค้าที่ไล่ออกทันที
ไล่ออกทันที
หลังเนี่ย
บัตรประชาชนไม่ได้เอามา
แจ้งความไปแล้วนะ
อืม ชี้นี่นะ
เข้ามาเลยพี่เข้ามาเลย
ยกนิดนึง
ครับ สวัสดีครับ
ดีค่ะ ที่จับคนร้ายได้ แต่เราก็ไม่ ติดใจจะเอาความอะไรหรอก ก็คือให้เขารู้ว่าอย่ามาเก่ง
ลักษณะใช่ไหมคะผู้กำกับ
ครับสั่ง กับสถานีตำรวจภูธรเสม็ดครับ
ค่ะ เสม็ดนะคะ
ทางนักข่าวพื้นที่น่าจะก็น่าจะรู้จักเพราะว่าก็ไม่ได้มีพฤติกรรมอะไรเลยแต่ว่าเวลาเมาแล้วแบบควบคุมตัวเอง
ว่าร้านเรามีการขายบริการอะไรนะ
จ้าร้านเราก็นวดจริงจังค่ะนวดเพื่อสุขภาพค่ะ
ครับ คือนโยบายทางสถานีตำรวจภูธรเสม็ดก็ไม่ให้มีการค้าประเวณีในในสถานที่ นวดอยู่แล้วนะครับ ถ้าเราเจอแล้วก็จะดำเนินคดีทางเจ้าของร้านด้วยไม่ใช่ไม่ใช่เฉพาะ
จ้ะ ใช่ค่ะรู้ค่ะรู้กฎหมายค่ะ
พนักงาน ครับผม
แต่คือให้เขาหลาบจำอะค่ะ
ครับครับ
จะได้ไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีก
ดีแล้วครับนี่ก็มีป้ายป้ายติดชัดเจนนะครับห้ามค้าประเวณีครับผม
จ้ะ คือตอนที่เขามาเขาก็ดีๆไงเข้ามาก็สวัสดีครับแล้วก็สวัสดีค่ะอะไรอย่างเงี้ยเราไม่คิดว่าเขาจะเมาอะค่ะ
ถ้าเกิดมาอีกแจ้งนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวต่อไปผมจะเพิ่มโทษให้ให้หนักกว่าเดิมอีก
ค่ะเดี๋ยวโทรหาเลย ค่ะ ขอบคุณค่ะ
แต่จริงๆไม่มีอะไรก็ขี้เมาแถวๆนะ
จ้ะ
แต่เวลาเมาก็จะใหญ่หน่อย
จ้ะใหญ่รู้จักเก่งเก่งจริงๆ
ครับครับ
เบื้องต้นเนี่ยเราสามารถเรียกผู้ต้องหามาน่ะเราแจ้งข้อหาอะไรครับไปฮะ
ก็ก็คือหลังจากเมื่อคืนนะครับ ทางเจ้าของร้านได้ไปแจ้งกับสถานีตำรวจภูธรเสม็ดนะครับก็
ครับ
หลังจากรับแจ้งนะครับ ผมก็ได้สั่งการให้ทางชุดสืบสวนนะครับ ลงไปตรวจสอบข้อมูลนะครับ เกี่ยวกับผู้ก่อเหตุนะครับ ก็ตอนนี้ตอนนี้ทราบแล้วว่าผู้ก่อเหตุชื่ออะไรบ้านอยู่ตรงไหนนะครับ ก็เมื่อเช้าได้ ให้ชุดสวนชุดสืบสวนตามตัวมาที่โรงพักนะครับ แล้วก็ได้ อบรมนะครับ อบรมว่ากล่าวไปแล้วก็จากการสอบถามเจ้าของร้านเบื้องต้นในทางเจ้าของร้านก็ไม่ได้ติดใจที่จะเอาความดำเนินคดีอะไรนะครับ เพียงแต่ว่า เกรงว่าจะไม่ได้รับความปลอดภัยก็เลยมาแจ้งไว้เป็นหลักฐานนะครับ แล้วก็อยากให้ทางเจ้าที่ตำรวจอบรมพฤติกรรมหน่อยนะครับ ก็ เมื่อเช้าก็เลยนะครับ เรียกมานะครับ แล้วก็มีการอบรมพฤติกรรมแล้ว แล้วก็ ดำเนินคดีไปนะครับ เดี๋ยวข้อหาเกี่ยวกับกระทำด้วยประการใด ๆนะครับ กับผู้อื่นในลักษณะที่เป็นการรังแกข่มเหงคุกคาม ทำให้ได้รับความเดือดอับอายแล้วก็ได้รับความเดือดร้อนนะครับ ก็ดำเนินคดีไปเรียบร้อยแล้วครับผม
ครับปรับเท่าไหร่ครับปรับ
ปรับไปห้าร้อยบาทครับเมื่อเช้าครับ
ผู้ต้องหาเขาว่าไงบ้างครับเขาว่าเขาเมาเมาเลยไหม
ผู้ต้องหาก็รับสารภาพนะครับเออจริงๆแล้วก็เท่าที่หาข้อมูลก็คือว่าเป็นชาวบ้านแถวๆนี้นะครับ ไม่ได้มียศตำแหน่งไม่ได้เป็นทหารหรือว่าเป็น ผู้มีอิทธิพลหรือว่าอะไรใดทั้งสิ้นนะครับ ก็เป็นแค่ชาวบ้านที่เอ่อตอนนี้ก็ไม่มีงานทำนะครับอยู่แต่ว่าชอบดื่มสุราพอดื่มสุราก็ จะควบคุมตัวเองไม่ได้ก็จะมีการลักษณะพูดจาที่ไม่ดีไปหน่อยนะครับ ส่วนเกี่ยวกับเรื่องอาวุธปืนก็ไม่ได้มีนะครับ ไม่ได้มีอะไรเพียงแต่ทำท่าเฉยๆนะครับทำท่าตอนตอนคนเมาก็จะพูดเอะอะโวยวายหน่อยนะครับ ก็ไม่ได้มีพฤติกรรมอะไรที่ที่เป็นภัยต่อสังคมมากครับผม
พี่รู้สึกเป็นไงครับที่ว่าวันนี้ผู้กำกับเขามาผู้ให้กำลังใจครับ
อ๋อก็รู้สึกดีใจแล้วก็ขอบคุณผู้กำกับค่ะ
แล้วก็ตอนนี้โล่งใจใช่ไหม
อ่าโล่งใจค่ะ
มีอะไรฝากขอบผู้กำกับไหมทางตำรวจไหม
ก็คือฝากบอกตำรวจว่าขอบคุณมากๆค่ะ แล้วก็อย่าให้เขามาวุ่นวายที่ร้านอีกค่ะ เพราะร้านก็ไม่ได้คิดจะเอาตังค่ะ ที่เขาทำลงไปอ่ะ แต่ว่าเราก็มีศักดิ์ศรีของความเป็นคนเหมือนกันค่ะ
แล้วก็เขายิ่งตาหน้าเราอะสถานสถานที่นี้เป็นไอ้นี่ใช่ไหมครับ
จ้ะ
แต่ร้านเราไม่มีเนาะ
จ้ะก็คือนวดเพื่อสุขภาพอย่างเดียวค่ะ